เราเจอทุเรียนหมอนทอง อยู่ในช่องแช่แข็ง จะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงดีทุกคนคะ อยากลองนะ แต่ก็กลัวเสี่ยงไม่เสี่ยงดีคะ เอาไหม เอาไหม พาวละ 3.99 ห้ามคืน ห้ามเปลี่ยน no return หรือ exchange no exchange เอาไหม เอาไม่เอา เอา เอาก็เอา พาวละ 3.99 หรือไงเนี่ย เดี๋ยว ลูกนี้ประมาณกี่พาวเนี่ยพี่
หก
ไม่ละ 6 พาวเหรอ เพราะว่ามันประมาณ 3 กิโลเนาะ เสียไม่ได้พี่แข็งแม่ค้าทุเรียนตลาดไทยนั่นเนี่ยโอ้โหแข็งพี่ frozen มันแข็งมากเลยยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเปลือกยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยไม่น่าตื่นเสียชื่อแม่ค้าทุเรียนนี่เลยกรีดตามร่องดำเนี่ยค่ะกรีดถ้าอันนี้ลึกได้ร่องดำเนี่ยลึกได้เพราะมันจะไม่โดนเนื้อทุเรียนนี่มันไม่โดนร่องดำอ่ะเนี่ยเห็นพี่เห็นลำดำใช่ไหมเนี่ยเส้นดำๆเนี่ยพี่ลากลงมาตามสีดำเนี่ยค่ะนี่เห็นไหม
เขาไม่ผ่าตรงตูดมันนี่ตรงแยกตูดมันนี่นี่
ตรงนี้เลยตรงนี้ มันแงะไม่ได้เพราะว่ามันแน่นนะคะผ่าร่องนั่นแหละค่ะมันถ้าผ่าตูดมันเอาไว้แงะไงแต่ว่านี้มันเป็นโฟรเซนนะมันไม่ได้ลูกเนี่ย24 เหรียญ 24.94 รวมแวตด้วยก็25 25
โดนเนื้อไหมโดน
ว้าวไม่โดนนี่เห็นไหมเนื้อเละเป็นแบบทุเรียนนี้มาทำข้าวเหนียวทุเรียนได้เลยเนี่ย
โอ้กินกำลังอร่อยเลยเนี่ย
โอ้โหถ้าบ้านเราก็ทิ้งแล้วนะสภาพเนี้ย
ฮะ
ถ้าบ้านเราก็ไม่กินเราก็ทิ้งแล้ว
เอาช้อนมาดิ
ท่านโอ้ช้อนถ้าบ้านหนูขายก็คืออันเนี้ยแพ็คละ100แล้วแพ็คละแบบ
โอ้โหนี่มันเป็นน้ำแข็งนะ
ใช่มันเป็นน้ำ
กำลังเป็นไอ
โอ้
แข็ง
ติมกำลังเป็นไอ
มันเป็นน้ำแข็ง
เป็นไงไอติม
ติมเลย ไอติมนี่ไง
ไอติมทุเรียน
โอ้โห
งอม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 อร่อยแมงวันมา ดูกำลังเป็นไอติมเลยดูเป็นทุเรียนปลาร้าไปแล้วแต่กินได้นะกินแบบทุเรียนปลาร้าเป็นไอติมเลยเป็นไอติมทุเรียนเลย ถ้าอยู่บ้านเราอ่ะเอาไปทำข้าวเหนียว ทำข้าวเหนียวทุเรียน อย่าถามหากรอบนอกนุ่มใน เป็นลูกแบบนี้ไม่มี เพราะ frozen มา